โรงเรียนอนุบาลองครักษ์ ผดุงองครักษ์ประชา ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน เรียน ท่านเสรีขามประไพ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ท่านอภิชัยชาซุม รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ท่านจำลองเรียงศรีเจริญพร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครนายก ในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในรอบ1ปีครั้งที่1 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีการศึกษา 2563 ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวสุพรรษาเกิดสูง รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลองครักษ์ ผดุงองครักษ์ประชา ประวัติส่วนตัว นางสาวสุพรรษาเกิดสูง เกิดเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2529 อายุ 35 ปี เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ กรุ๊ปเลือดโอ ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 82/2 หมู่ 2 ตำบลพระอาจารย์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก สถานภาพสมรส มีบุตร2คน บิดาชื่อนายสังวาลเกิดสูง อายุ 63 ปี อาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจ มารดาชื่อนางอ้อยเกิดสูง อายุ 62 ปี อาชีพค้าขาย ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม มัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนภัทรพิทยาจารย์ มัธยมศึกษาตอนปลาย การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอองครักษ์ ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ อายุราชการ 9 ปี 7 เดือน พ.ศ. 2554 ถึง 2557 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครู อันดับ คศ. 1 โรงเรียนบ้านดีลัง สพป.ลพบุรีเขต 2 พ.ศ. 2557 ถึง 2562 ตำแหน่งครู อันดับ คศ. 2 โรงเรียนวัดสุนทรพิชิตาราม สพป.นครนายก พ.ศ. 2562 ถึง 2563 ตำแหน่งครู อันดับ คศ. 2 โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม พ.ศ. 2563 ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา อันดับ คศ. 2 โรงเรียนอนุบาลองครักษ์ ผดุงองครักษ์ประชา สพป.นครนายก โรงเรียนอนุบาลองครักษ์ผดุงรักษ์ประชา มีนักเรียน 1,331 คน ครูและบุคลากรรวม 74 คน จัดการศึกษาแบ่งออกเป็น 2 ระดับ คือ ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. งานบริหารวิชาการ ฝ่ายประถม และปฐมวัย 2. งานบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายปฐมวัย 3. งานบริหารงานบุคคล ฝ่ายปฐมวัย 4. งานบริหารงานทั่วไป ฝ่ายประถมและปฐมวัย 5. งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย 1.1 การบริหารการจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินการกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ จัดทำแผนการพัฒนา ดำเนินการตามแผน จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ มีการพัฒนาครู นักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย มีระบบนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินและรายงานผลที่ชัดเจน มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยดังนี้ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีความรู้และให้ความรู้แก่ครู ส่งเสริมสนับสนุนครูนำความรู้สู่การปฏิบัติ ส่งเสริมการจัดทำสื่อและนวัตกรรม มีการวางแผนนิเทศ ติดตาม มีการสรุป ติดตามรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากร การลงทุนเพื่อการศึกษา 1. มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณดังนี้ จัดทำแผนบริหารงบประมาณดำเนินการตามแผนงบประมาณ มีการบริหารงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำรายงานการเงินของสถานศึกษา มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ มีการตรวจสอบภายในของสถานศึกษา 2. มีการดำเนินกิจกรรมระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาดังนี้ จัดทำแผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาใช้ประโยชน์ทางการศึกษา ดำเนินการตามแผน ระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม ส่งผลต่อการพัฒนาได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ความร่วมมือจากหลายภาคส่วน การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และพัฒนาวิชาชีพ 1. มีการดำเนินการบริหารงานบุคคล มีการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ ดังนี้ มีแผนการบริหารงานบุคคล ดำเนินการตามแผน มีการบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ มีแผนส่งเสริมวินัยและรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ ดำเนินการตามแผนส่งเสริมวินัย และรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ 2. ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ดังนี้ ดำเนินการตามแผนโครงการสนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีที่หลากหลายสอดคล้องตามความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตามประเมินผลการพัฒนานำความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในหน้าที่ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน 1. มีการดำเนินการกิจกรรมการบริหารงานทั่วไปดังนี้ จัดทำแผนบริหารทั่วไป ดำเนินการตามแผน มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำแผนการขอใช้อาคารสถานที่ ดำเนินการตามแผนการขอใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด 2. มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับชุมชนดังนี้ สถานศึกษามีการประชุมวางแผนโครงการที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองชุมชน จัดทำแผนโครงการที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองชุมชน และมีการดำเนินการตามแผน สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ จัดทำรายงานการดำเนินงาน และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง 1.2 ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ โดยยึดหลักการจัดการเรียนการสอน ทางสพฐ.ได้ให้นโยบายไว้ 4 หัวข้อดังนี้ 1. ด้านความปลอดภัย มีระบบกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาจากภัยพิบัติ และภัยคุกคามทุกรูปแบบ 2. ด้านโอกาส สนับสนุนเด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนทุกคน พัฒนาการทั้ง 4 ด้านได้มีการพัฒนาดำเนินการให้เด็กได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ และส่งเสริมผู้เรียนตามความถนัด พัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ 3. ด้านคุณภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ การคิดขั้นสูง นวัตกรรม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีดิจิทัล และภาษาต่างประเทศ 4. ด้านประสิทธิภาพ พัฒนาระบบฐานข้อมูล สารสนเทศที่ทันสมัย พัฒนาโรงเรียนคุณภาพของชุมชน เพิ่มประสิทธิภาพในการนิเทศ ติดตามประเมินผล รวมทั้งอีกหลายโครงการที่สพฐ.ได้นำเสนอให้กับโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำโครงการตามที่สพฐ.ได้เสนอมา ซึ่งเป็นประโยชน์กับทางโรงเรียน เช่น โครงการปลอดขยะ Zero Waste School โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการโรงเรียนคุณธรรม โครงการโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการวิถีพุทธ เป็นต้น มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยมีแนวทางในการปฏิบัติงานของตนเอง สุพรรษาโมเดล เป็นการดำเนินการดังนี้ S. Supporting การให้การสนับสนุน U. United การสร้างความเป็นเอกภาพ P. Participative การมีส่วนร่วม A. Assessment พยายามเพื่อความสำเร็จ N. Network การมีเครือข่ายที่ดี S. Sharing การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ A. Assessment การประเมินและพัฒนาตนเอง มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา เป็นผลงานที่ภาคภูมิใจในระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา ดังนี้ ได้เตรียมงานและได้ให้การต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการวางแผนงานดำเนินการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนเข้าร่วมกับโครงการการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม กับมหาวิทยาลัยสวนดุสิต โรงเรียนจึงทำการวิจัยในทุกระดับชั้นเรียนของปฐมวัย เป็นคณะทำงานฝึกประสบการณ์ผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสองรุ่น เป็นวิทยากรในการฝึกประสบการณ์ผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสองรุ่น 1.3 ผลการที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารสถานศึกษา และกระบวนการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีส่วนร่วมจัดทำแผนจากหลายภาคส่วน มีแผนปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน มีการดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำกับติดตามตรวจสอบ มีการรายงานการปฏิบัติงาน ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา มีการรายงานผลที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษา มีการเผยแพร่ผลงาน โดยทางโรงเรียนได้จัดการเผยแพร่ผลงาน ทางเว็บไซต์โรงเรียน ทางเพจโรงเรียน ทุกรูปแบบทางช่องทางในการเผยแพร่ ดิฉัน นางสาวสุพรรษาเกิดสูง รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลองครักษ์ผดุงครักษ์ประชา ขอจบการรายงานการปฏิบัติงานในระยะเวลา1 ปีครั้งที่ 1 ในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติเป็นกรรมการประเมินในครั้งนี้